สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต่อคิวยาวเหยียดแห่ซื้อขนมไทยยายป๋องหมดเกลี้ยงภายในหนึ่งชั่วโมงวันที่สามสิบมกราคมบริเวณหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดแม่วิไลพัทยากลางฝั่งตรงข้ามทางเข้าโรงพยาบาลเมโมเรียลอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีประชาชนทั้งเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นเดินทางมายืนรอต่อคิวซื้อขนมไทยเป็นจำนวนมากซึ่งหลังจากที่แม่ค้าขนมไทยเดินทางมาถึงร้านกับลูกชายก็ตั้งเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีก่อนที่จะขายขนมหลังจากนั้นก็ขายได้เพียงสิบห้านาทีขนมใส่ไส้ก็หมดเกลี้ยงส่วนขนมไทยอื่นๆก็มีคนเข้ามาซื้อจนหมดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงโดยขนมเทียนข้าวต้มมัดขนมใส่ไส้ขนมกล้วยขายชิ้นละห้าบาทส่วนข้าวเหนียวสังขยาขาวดำจะขายชิ้นละสิบบาทและห่อหมกใบยอห่อหมกกะหล่ำปลีจะขายชิ้นละสามสิบบาทนางสาวรจนาธงขาวหรือยายป๋องอายุห้าสิบสามปีแม่ค้าขายขนมไทยกล่าวว่าตนเปิดขายมานานกว่าสี่สิบปีเมื่อเห็นลูกค้าเยอะก็ดีใจแต่ก็เสียใจเมื่อเห็นลูกค้าที่มาต่อคิวทีหลังไม่ได้ซื้อซึ่งตนก็ทำขนมออกมาขายในทุกๆวันไม่เยอะส่วนคนที่ไม่ได้กินตนก็จะบอกให้มาใหม่ซึ่งขายได้วันละหมื่นกว่าบาทซึ่งร้านขายขนมไทยยายป๋องจะเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและจะเปิดขายเพียงอาทิตย์ละสามวันเท่านั้นด้านนางสาวสุภลักษณ์ซึ่งเป็นคิวแรกที่มารอซื้อขนมได้กล่าวว่าตนและเพื่อนมารอซื้อขนมไทยตั้งแต่เวลาสี่โมงกว่าซึ่งตนก็ไม่เคยรับประทานขนมของคุณป้าแต่เห็นในโลกออนไลน์มีการแชร์ออกไปว่าร้านขนมไทยนี้อร่อยมากตนจึงมารอซื้อไปรับประทานพร้อมกับเพื่อนๆที่ฝากมาซื้อขนมไทยร้านคุณป้าซึ่งวันนี้เดินทางมาซื้อขนมโดยเน้นไปที่ขนมใส่ไส้จำนวนสองร้อยชิ้นตนเป็นคนชอบกินขนมไทยจึงเดินทางมาซื้อเพื่อไปลองรับประทานเพราะขนมที่คุณป้าขายราคาก็ไม่แพงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ